พักบ้าง ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะเรารักตัวเองพอ ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยความรวดเร็ว และเต็มไปด้วยแรงกดดัน เรามักถูกสอนให้เชื่อว่าการทำงานหนักอย่างไม่หยุดยั้ง คือหนทางสู่ความสำเร็จ การพักผ่อน การหยุด หรือการทำอะไรช้าลง ถูกมองเป็นความอ่อนแอ เป็นการแสดงออกถึงความไม่มีประสิทธิภาพ หรือความไม่กระตือรือร้นในการไล่ตามความฝัน แต่แท้จริงแล้ว การพักผ่อนอย่างแท้จริงไม่ได้เป็นสัญญาณของความอ่อนแอ ตรงกันข้าม มันคือเครื่องหมายของความเข้มแข็ง และความรักที่มีต่อตัวเองอย่างเพียงพอ การที่เรากล้าที่จะหยุดพักท่ามกลางกระแสแห่งความเร่งรีบ คือการตัดสินใจอย่างมีสติ ที่จะให้คุณค่ากับสุขภาพกาย สุขภาพใจ และความสุขที่ยั่งยืนของเรา บทความนี้จะเจาะลึกถึงเหตุผลว่าทำไมการพักผ่อนจึงเป็นสิ่งสำคัญ และชี้ให้เห็นว่าการพักผ่อนไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเตรียมพร้อมเพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างมีพลัง และมีสติยิ่งขึ้น ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการพักผ่อน ยิ่งทำงานหนักยิ่งดี ค่านิยมที่ผิดๆเกี่ยวกับการพักผ่อนนั้น มีรากฐานมาจากหลายปัจจัย ค่านิยมทางสังคม หลายสังคมยกย่องคนบ้างาน และมองว่าการทุ่มเทชีวิตให้กับงาน คือคุณสมบัติที่น่าชื่นชม คนที่ทำงานหนักจะได้การยอมรับและคำชื่นชม ในฐานะที่คนสู้ชีวิต ความกลัวที่จะพลาดโอกาส fear of missing out เรากลัวว่าหากเราหยุดพัก คนอื่นจะแซงหน้าเราไป หรือเราจะพลาดโอกาสสำคัญในการเติบโตในหน้าที่การงานหรือชีวิต ความผูกคุณค่าในตนเองกับงาน สำหรับหลายคน คุณค่าและความภาคภูมิใจในตนเองขึ้นอยู่กับผลงานและความสำเร็จในอาชีพ เมื่อเราหยุดพัก เราอาจรู้สึกว่าเรากำลังสูญเสียคุณค่าในตัวเอง ความเข้าใจผิดว่าการพักผ่อนคือความขี้เกียจ เราถูกปลูกฝังว่าการอยู่เฉยๆ หรือไม่ทำอะไรเลย คือความขี้เกียจ ทำให้เรามีความรู้สึกผิดเมื่อเราหยุดพัก ทำไมการพักผ่อนจึงสำคัญ พลังที่เกินกว่าการหยุดนิ่ง การพักผ่อนที่แท้จริงไม่ใช่แค่การหยุดทำงานหรือการนอนหลับ แต่คือการให้เวลาเพื่อให้ร่างกายและจิตใจได้ฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ และมีประโยชน์อย่างยิ่งทั้งต่อสุขภาพกาย สุขภาพใจ และความสุขที่ยั่งยืนของเรา การฟื้นฟูสุขภาพกาย ลดความเหนื่อยล้าเรื้อรัง การทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีการพักผ่อนที่เพียงพอนำไปสู่ภาวะหมดไฟ หรือความเหนื่อยล้าทางกายที่เรื้อรัง ป้องกันโรค การพักผ่อนช่วยลดความเสี่ยงของโรคที่เกิดจากความเครียด เช่นโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และปัญหาการนอนหลับ เพิ่มประสิทธิภาพของร่างกาย เมื่อร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ กล้ามเนื้อจะฟื้นตัวได้ดีขึ้น และระบบต่างๆในร่างกายจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฟื้นฟูสุขภาพใจ ลดความเครียดและความวิตกกังวล การพักผ่อนช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียด ทำให้จิตใจสงบและลดความรู้สึกวิตกกังวล เพิ่มความสามารถในการคิดวิเคราะห์ การหยุดพักจากปัญหาชั่วคราว ช่วยให้สมองได้ประมวลผลข้อมูล และอาจนำไปสู่ความคิดสร้างสรรค์ และวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆ ที่เรามองไม่เห็นในขณะที่กำลังเคร่งเครียด สร้างความปิติและมุมมองเชิงบวก การได้ใช้เวลาพักผ่อนในสิ่งที่ชอบ เช่น งานอดิเรก ดูหนัง ฟังเพลง หรืออยู่กับคนที่รัก ช่วยเติมพลังงานบวก และสร้างความสุข การเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ผลิตภาพที่สูงขึ้น การทำงานติดต่อกันเป็นเวลานาน โดยไม่มีการพักเบรก จะทำให้ประสิทธิภาพลดลง แต่การพักผ่อนเป็นช่วงๆ จะช่วยเพิ่มสมาธิและความสามารถในการทำงานให้ดีขึ้นได้ในระยะยาว ความคิดสร้างสรรค์ที่ดีขึ้น เมื่อสมองได้พักผ่อนและได้ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมใหม่ๆ ก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น ป้องกันภาวะหมดไฟ การให้ความสำคัญกับการพักผ่อนเป็นประจำ ช่วยไม่ให้เราไปถึงจุดที่หมดไฟ ซึ่งต้องใช้เวลานานกว่าจะฟื้นตัวกลับมาได้ การกลับมาเชื่อมโยงกับตัวเอง ฟังเสียงหัวใจ เมื่อเรายุ่งอยู่กับการทำงาน เรามักละเลยความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง การพักผ่อนเป็นโอกาสให้เราได้กลับมาฟังเสียงภายใน และถามตัวเองว่า ฉันต้องการอะไรจริงๆ เข้าใจความต้องการ การพักผ่อนช่วยให้เราตระหนักว่า เรากำลังเหนื่อย หรือกำลังแบกรับความเครียดมากเกินไป และทำให้เราสามารถตอบสนองความต้องการเหล่านั้นได้อย่างเหมาะสม พักบ้าง ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะเรารักตัวเองพอ การที่เราตัดสินใจที่จะพักผ่อน ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอหรือยอมแพ้ แต่เพราะเรามีความรักที่แข็งแกร่งและเพียงพอที่จะดูแลตัวเอง การกำหนดขอบเขต การพักผ่อนคือการตั้งขอบเขตที่ชัดเจน ระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว เป็นการบอกตัวเองและผู้อื่นว่า เราให้ความสำคัญกับสุขภาพของเรามากพอ ที่จะไม่ปล่อยให้งานเข้ามาบงการชีวิตทั้งหมด ความกล้าที่จะแตกต่าง ในโลกที่ทุกคนกำลังวิ่ง การเลือกที่จะหยุดพัก คือความกล้าหาญที่แสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้ตามกระแสสังคม แต่เรากำลังทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ความรักที่ปราศจากเงื่อนไข ความรักที่แท้จริง คือยอมรับความเปราะบางของตัวเอง และการดูแลตัวเองเมื่อรู้สึกเหนื่อยล้า ไม่ใช่ตอนที่ทำผลงานได้ดี การลงทุนเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน การพักผ่อนไม่ใช่การเสียเวลา แต่มันคือการลงทุนเพื่อสุขภาพกาย และสุขภาพใจในระยะยาว ซึ่งจะทำให้เราสามารถทำงานและใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสุขไปอีกนาน
วิธีพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ การพักผ่อนที่มีคุณภาพไม่ได้หมายถึงการต้องไปเที่ยวต่างประเทศ หรือการไปทำกิจกรรมที่แพงๆเสมอไป แต่คือการพักผ่อนที่ตอบโจทย์ความต้องการของร่างกาย และจิตใจอย่างแท้จริง การพักผ่อนแบบ micro breaks ในที่ทำงานทุกๆ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที ให้ลุกขึ้นจากโต๊ะ เดินไปมา หรือยืดเส้นยืดสายสั้นๆ เพียงไม่กี่นาที ก็สามารถช่วยลดความเมื่อยล้าได้ การเปลี่ยนโฟกัส พักสายตาจากการจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ หันไปมองต้นไม้ หรือมองออกไปนอกหน้าต่างสักครู่ การพักผ่อนแบบ Passive Rest พักเพื่อฟื้นฟู การพักผ่อนแบบนี้คือการปล่อยให้ร่างกายและจิตใจได้พักอย่างเต็มที่ เช่นการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ การนั่งสมาธิ หรือการนอนดูหนัง การทำกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้พลังงานมาก เช่นการฟังเพลงเบาๆ การอ่านหนังสือ หรือการนั่งเล่นกับสัตว์เลี้ยง การพักผ่อนแบบ Active Rest พักเพื่อเติมพลัง การพักผ่อนแบบนี้คือการทำกิจกรรมที่คุณรักและรู้สึกผ่อนคลาย เช่นการเล่นกีฬา ออกกำลังกาย เดินป่า หรือการทำสวน การเปลี่ยนบรรยากาศ การได้ทำกิจกรรมนอกบ้าน และเปลี่ยนบรรยากาศ ช่วยให้สมองได้พักจากการทำงาน และได้รับพลังงานใหม่ๆ การกำหนดวันหยุดอย่างจริงจัง พักผ่อนจากงานอย่างสิ้นเชิง ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์หรือวันลาพักร้อน จงตัดขาดจากเรื่องงานให้ได้มากที่สุด ไม่ตอบอีเมล ไม่เช็คโทรศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับงาน ใช้เวลาคุณภาพ ใช้เวลาในวันหยุดกับคนที่รัก ทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ และให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการอย่างแท้จริง บทสรุป ความแข็งแกร่งที่มาจากการดูแลตัวเอง ในโลกที่ความสำเร็จมักถูกวัดด้วยความเหน็ดเหนื่อย การพักผ่อนอย่างมีสติและมีคุณภาพ อาจเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก แต่เมื่อเราเข้าใจว่าการพักผ่อนไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเรารักตัวเองพอ เราจะสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดเพื่อชีวิตที่ดีกว่า การพักผ่อนคือการแสดงออกถึงความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรามีต่อตัวเอง มันคือการลงทุนเพื่อสุขภาพกาย สุขภาพใจ และอนาคตที่ยั่งยืนของเรา จงอย่ารู้สึกผิดที่จะหยุดพัก จงอย่ากลัวที่จะช้าลงบ้าง เพราะเมื่อเราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เราจะกลับมาอย่างมีพลัง มีสมาธิ และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ ด้วยใจที่สงบและเข้มแข็งกว่าเดิม คุณพร้อมที่จะให้คุณค่ากับการพักผ่อน และเลือกที่จะรักตัวเองให้มากพอแล้วหรือยัง